มาลองไมโลกันบ้างครับผมน้องๆขอเข้ามาเยอะมาก อันนี้พี่นนท์ใช้ไมโลน้ำตาลน้อยนะครับผมเราก็เอาเข็มเจาะในลักษณะนี้ จากนั้นมาวางบนกระดาษแล้วก็พับเสียบปลั๊กเปิดไฟนะครับผมเปิดเตารีดร้อนแล้วเราก็รีดได้เลยนี่เราก็รีดเหมือนเดิมเลยนะครับผมรีดนานๆนะครับให้มันละลายนะครับผมมันจะได้เกาะแล้วแข็งนะครับแล้วก็พลิกกลับด้านรีดอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับผมมาลุ้นกันว่ามันจะอร่อยเหมือนโอวัลตินไหมนะครับผมโอเคเสร็จแล้วนะครับผมนี่น่าจะได้แล้วนะครับผมแข็งแล้วเราก็เอามาแช่ช่องฟรีซกันนะครับ โอเค หลังจากผ่านไปได้ไม่นานประมาณ 15 นาทีนะครับผมเราก็แกะเลยนะครับรอบนี้เอ้ยกรอบนะครับมาลองดูกัน เฮ้ยกรอบกว่าโอวัลตินอีกนะครับผมทำเป็นเล่นไปโหกรอบโป๊ะโป๊ะเลยครับผมกัดเสียงโป๊ะโป๊ะไม่รู้ว่าไมโลหรือฟันนะครับผมที่หักแกะออกมาแล้วฟังเสียงครับทุกคน กรอบอร่อย ขั้นตอนแรกหยิบน้ำกระป๋องมาพี่นนท์จะใช้เป็นกรรไกรเหล็กนะครับผมเจาะปุ๊บเจาะตรงนี้1รูแล้วก็ข้างหน้าอีก1รูนะครับผมนี่ในลักษณะนี้ จากนั้นก็เอาไม้จิ้มฟันมา2อันนะครับผมสอดเสียบเข้าไปด้านขวา1อัน1ซ้าย1อันนี่ในลักษณะนี้ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนี่ได้นะครับผมเฮ้ย มันซ่าทุกเม็ดเลยนะครับผมนี่เฮ้ยมันเหมือนซ่ายิ่งกว่าเดิมนะครับผมหรือว่าพี่นนท์คิดไปเองดูทุกคนฟังเสียง โอ้โห อย่างซ่านะครับผมซ่าทุกเม็ดทุกหยดมาครับผมวันนี้จะมาทดลองจุดไฟผ่านควันนะครับผมมาลุ้นกันว่ามันจะติดไหมนะครับตั้งเทียนเรียบร้อย ดับเทียนนะครับผมจากนั้นเราก็จุดไฟตรงควันได้เลยนะครับผม เฮ้ยมันได้นะครับผมนี่ส่งกระแสไฟไปถึงเลยนะครับผม นี่โคตรเท่นะครับผม มาทดลองลูกปิงปองหยุดน้ำได้กันครับผมเติมน้ำปิ่มๆเอาลูกปิงปองปิดพลิกกลับด้านมาปล่อยนี่ลูกปิงปองสามารถหยุดน้ำให้ไหลลงมาได้นะครับผมสุดยอดไปลองกันได้ พอทดลองเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาลูกปิงปองมาทำของเล่นเป็นลูกข่างได้อีกนะครับผมให้เราหล่อไม้ลูกชิ้นในลักษณะนี้จากนั้นเราก็แทงให้ทะลุนะครับผมให้ทะลุมาครึ่งเซนติเมตรนะครับด้ามจับ1เซนติเมตรครึ่งจากนั้นเราก็หักแล้วก็หมุนได้เลยนี่ หมุนค่อนข้างดีนะครับผมลูกข่างปิงปองของเรานะครับผมก็เอาไปทำเล่นกันได้นะครับผมทดลองได้ด้วยเล่นได้ด้วยนะครับผมสุดยอด มีอะไรมาให้ดูครับทุกคนพับหลอดแล้วก็ตัดจากนั้นเราก็ใส่น้ำเอานิ้วปิดรูด้านขวาปิดรูด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในแก้ว นี่เห็นอะไรไหมครับทุกคนน้ำจากแก้วด้านซ้ายมาแก้วด้านขวานะครับผมนี่มันก็ค่อยๆไหลมานะครับผมน้ำจากแก้วด้านซ้ายมันก็ไหลมาด้านขวาจนเท่ากันนะครับผมเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงครับผมสุดยอดไปลองทำกันได้ครับผม มาทดลองขวดวิเศษดูดน้ำกันครับผมขั้นตอนแรกให้เราตัดเทียน5เซนติเมตรนะครับผมจากนั้นก็จุดไฟแล้วเราก็หยดเทียนแล้วก็ตั้งเทียนแนวตั้งในลักษณะนี้จากนั้นเราก็เติมน้ำให้เต็มจานนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็เอาขวดน้ำมาปิดครอบเทียนในลักษณะนี้เลยครับผมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนี่มันจะดูดน้ำขึ้นมาครับผมนี่มันก็จะดูดขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผมเป็นไปได้ไงครับทุกคนนี่น้ำขึ้นมาใกล้มิดเทียนแล้วนะครับผมสุดยอด